สบายดีกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาชาแนลคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มาเด่นเนาะพี่น้องมา เบิ่งกีฬาเพิ่นสิเล่นกีฬาซ้อมกีฬาเตะบอลกันเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
จะซื้ออยู่ไส
สิเป็นจังใดนั่นก็
จะซื้อเอาบ่
ไปรับไปชมนำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เก็บไว้
คนกำลังเริ่มมาพี่น้องหลายหลายได้อพี่น้องมานี่เนาะ ไป เราสิไปรับไปชมกันเลยเด้อพี่น้องมาพี่เด้อพี่น้อง หลายหลายเนาะรถก็ คนกำลังเริ่มมาพี่น้องหลายๆเลยพี่น้อง กำลังย่างมารวมตัวกันเนาะพี่น้อง
เออ
บ่เห็นไปทางไหนวะน่ะ
เด้เนี่ย รถมันหนาใหญ่ เนื้อยืนเสือม่วงๆนั่น
คนกำลังทยอยมาพี่น้องทยอยมาเรื่อยๆพูนนะ
รถผู้จัดการแก
หลายเพิ่นนี่นะพูนนะโอ้ยหลายคักหลายแน่ได้มื้อนี้พี่น้อง ทั้งกุ้งทองทั้งฟาร์มลางเนาะเหล้าคอดเหล้าผสมพี่น้องอนุบาล
มารวมกันเบิดมานี่ติ
มารวมกันเบิดเลยที่เดียวมื้อนี้พี่น้องมาเล่นกีฬาเนาะ
กรุงทองมีนักกีฬาไหมวะเนี่ย
อืมเราบ่มีนักกีฬา
มารวมตัวกันสิเล่นบอลเล่แน่เนาะซุมผู้หญิงกับพี่น้องเลยแล้วก็สิมีเตะฟุตบอลเนาะผู้ชายก็ได้ นี่ยังบ่ได้มาเบิดได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ นี่ก็คือซุมผู้หญิงเพิ่นเล่นบอลเล่เนาะ เอา มาเชียร์บอลเล่มาเชียร์บอลเล่พี่น้องมื้อนี้พี่น้องมาเชียร์บอลเล่กันเด้อ พี่เด้อพี่เด้อเฮาเด้อ ที่มาทางนี้พี่น้องยกมือขึ้นแน่ที่ทางเฮา <laughs>
ให้นะวะ
ย่างทางนี้ทางย่างทางนี้ หลายเลยไหม โอ้สวยเลย สวยหอมสวย ลูกงามเลยเออสวย ฮึบ ฮึบ
เปลี่ยนเสิร์ฟสี่เจ็ดคุ้มพร้อมเสิร์ฟ ไป โอเค ห้าได้แต้ม แปดสี่เพราะว่าห้าเสิร์ฟ
อ๋อสวยแท้ ฮะ ออกสิ แห้งหลายไปหน่อยแห้งหลายไปหน่อย แห้งหลายไปนิดนึง
อ่ะผู้ใดได้แต้มนึงหัน
<laughs> กรรมการ <laughs> กรรมการ กรรมการลงเลย
ขอแล้ว
ได้
เจ็ดแปดคุ้มพร้อมเสิร์ฟต่อ ดีดีดี จัดการ นักกีฬาขาตายแล้วนะวะฮะเป็นยางยุ่ยยุ่ยแล้ว
ทางนี้เตะบอลทางนี้เตะบอลเนาะ เตะบอล ทางผู้ชายเตะบอลเนาะจ้าทางนี้เนาะ ทางผู้หญิงเตะ ทางผู้หญิงตีวอลเลย์
เขามาอ่อยให้หำเยี่ยมเฉยๆ สิบเก้าคุ้มพร้อมโซโต
ไรก็สร้างเอาขามกับพ่อนะดิ
สิบเอ็ดนวะฮะเปลี่ยนเสิร์ฟ เอาดีๆนะ ตั้งใจเนี่ยมึงเห็นบ่สนามน่ะสนาม
โอ้มาเชียร์ทางนี้ก่อนทางนี้เตะฟุตบอลม่วนนะทางนี้โอ้ <laughs>
นั่นแหละก็จังสั้นล่ะ
อืม
เอาดีๆนะสู้สู้กันแน่บ่สู้กันแน่บ่
เป็นกรรมการโอ้ยเป็นกรรมการ เป็นกรรมการโคตรคือเมาโคตรนะโคตรนะ โอ้ยกรรมการก็ได้
นะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเนาะ ขอเอ่ยคำว่าสบายดี